นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งอยู่ระหว่างการเข้าร่วมประชุมASEAN Summit ครั้งที่ 46 และการประชุมที่เกี่ยวข้องที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ค่ะ ที่ประเทศมาเลเซีย เปิดเผยผลการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนว่า ในที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน ประเทศสมาชิกชื่นชมและขอบคุณไทย ที่สนับสนุนบทบาทของมาเลเซีย ในการแก้ปัญหาเมียนมา โดยเฉพาะด้านมนุษยธรรมหลังเหตุแผ่นดินไหวค่ะ และการผลักดันกลไกประสานความช่วยเหลือผ่าน AHA Center ประเทศอาเซียนเนี่ยเริ่มเห็นการพัฒนาการเชิงบวก และมองว่ามีแนวโน้มจะหาทางออกสู่การเจรจาอย่างสร้างสรรค์กับเมียนมาได้ ทั้งนี้ค่ะ ไทยมีบทบาทสำคัญในการผลักดันการพูดคุยแบบพหุภาคี เช่น ไทย เมียนมา อินเดีย ไทย เมียนมา จีน ลาว และการหารือ 6 ฝ่ายที่เน้นความมั่นคงชายแดน อาชญากรรมข้ามชาติ และการเชื่อมโยงภูมิภาคค่ะ รวมถึงไทยยังเสนอแนวทางบริหารจัดการในลุ่มน้ำโขงเพื่อสร้างความร่วมมือในประเด็นที่กระทบต่อประชาชนอย่างใกล้ชิดค่ะ และสำหรับเวทีหารืออาเซียน GCC กลุ่มความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับนะคะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นพ้องในการร่วมมือด้านการค้าการลงทุน และความมั่นคงทางอาหาร และการพัฒนาพลังงานทางเลือก เพื่อสร้างความมั่นคงพลังงานในอนาคตค่ะ